มาต่อกันใน
음,
part ที่ห้ากันเลยนะครับ
어,잘 잤다.
มา อ๋องีบดี
어?
야, 우유만!
จริงๆอ้าวคุณแกน
어,
สวัสดีครับ
이거 뭐 야?
อุ้ย อะไรเนี่ย
어, 뭐야 이거?
อุ้ย
내가 빨래 어떻게 하라 했지?
ฉันบอกให้เธอซักผ้ายังไงนะ
어, 세탁망에 넣어 서?
เออ
그냥 돌려서 다 망가졌 잖아.
ใส่ใส่ในถุงซักผ้าครับ
죄, 죄송해요.
เอา
하, 더운데 짜증나게 할래? 빨리 나와서 빨래나 게.
รีบออกไปช่วยพับผ้าสักที เออแล้วไม่ไปใส่ถุงซักผ้าให้มาดีๆอยู่มัน
원래 하숙하면 주인이 다 하는 거야. 우리가 내는 돈에 다 포함돼 있는 거라니까?
โอ้โห
다시 말하지만 넌 돈을 안 냈잖아.
<laughs>
일단 얘네부터 다 개어 놔.
โดนยืนกดดันจัดอยู่มัน ช่วยพับ เอ่อ ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องช่วยพับ ช่วย ถ้า ถ้าคุณแกลนเหรอ ต้องช่วยพับ เอ่อ ชุดชั้นในครับ อืม
어, 어,
โอ้โหยากจริง
이렇 게 하는 거 맞나?
일단 빨리 해봐.
어,
โอ้โห แล้วเองก็พับมือเดียว
응?
โอ้โห ไปหยิบจับอะไรวะนั่นน่ะ
이건
저게 뭐야?
<laughs>
누구 거야?
누구 거야?
어 떻게 입는 거야?
ดู
어?
อ่ะฮะ ฮะ ของซึงอี โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อ
이건 또
เดี๋ยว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 
누 구 거예요?
뭐야? 고은비 너 아직도 이런 거 입어?
뭐래, 저거 내 거 아니거든?
เออไม่ใช่ของ อึนบีนะอันนี้
이 거랑 그거 같이 개서 줄래?
เดี๋ยว ของคุณแกนอย่างนั้นเหรอ
뭐 야, 왜 그래?
โอ
언니 완전 반전이다.
้
수영장 같은 데 가서도 래시가드 입고 막 그래요?
래시가드가 뭐 어때서?
<laughs>
하긴 래시가드 입어보고 싶긴 해. 나는 잠기지가 않아서 안 입는다기보단 못 입는 쪽이 맞지?
มันไม่พอดีตัวอ่า
거짓말, 그 게 안 잠길 리가 없을 텐데?
하 긴 너가 겪을 수 있는 일은 아니긴 해.
<laughs>
저도 잘 안 잠기거든요?
아, 진짜? 그럼 언니 도 애기 입은 거 한번 보고 싶긴 하다.
อืมอย่ามาแข่งกันเลยเรื่องแบบนี้
날도 더운데 바다 가서 보여주시면 되겠다. 그치, 오빠?
나는
ทำไม
왜?
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ โอ้โห ทุกสายตาจับจ้อง โอ้ ไปเที่ยวกัน
유만님,
ว่าไงครับ โอ้
유만 씨, 뒷자리에 같이 타요.
นี่มามานั่งกับเราข้างหลังสิ
빨리 타. 무릎 위에 라도 앉 던 가.
เดี๋ยวเข้าหน่อย หรือจะมานั่งตักฉันก็ได้ โอ้โห มันซุก อย่าทำแบบนั้น ให้ผมขับให้ไหมครับคุณแกน คุณแกนนั่งสวยๆก็พอฮะ
뭐야, 우유만? 너 이 차 탔었어?
우유만, 이번에도 노래 좀 틀어봐.
เปิดเพลงของมิวเกิลอยู่แล้ว <laughs> อ่า ออกเดินทางได้ ไปไหนกันวะ น่าจะไปเที่ยวนะ เที่ยวทะเลหรือเปล่า อ่า ทะเลสีดำ
아, 다 왔다.
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
나 먼저 나가 있을게.
네.
โอเคครับ ลงก่อนเลย เฮ้ย ทุกคนหลับกันหมดเลย คุณแกนี่มีความแบบเป็นผู้ใหญ่สุดๆ เอ่อ ขอลองเช็คมินจองก่อนแล้วกันครับ
민정님, 일어나세요.
มินจองตื่นเถอะ เอ่อ ปลุก เอ่อ เอ่อ ปลุกเธอ หยิกแก้มเธอ จูบแก้มเธอ อืม จูบแก้มเธอครับ <laughs> ต้องทำคะแนนแล้วอะ มันปลายซีซั่นแล้วครับ ท้ายเรื่องราวแล้วอาจจะต้องชัดเจน อุ๊ย ไปจุ๊บมินจองงั้นเลยเหรอ
유만 오빠, 여기 어디예요? 바다 도착 한 거예 요?
อยู่มาถึงแล้วจ้า มาถึงทะเลแล้ว
네, 그래서 이제 막 깨우 려고 했 는데.
ใช่ ฉันกำลังจะปลุกเธอพอดีน่ะ
아, 기다려줬 구나.
อืม
고마워요. 내릴까요?
แล้วคนอื่นเขาจะรู้ไหมเนี่ย คนอื่นน่าจะไม่รู้นะ โอเค
와, 바다다. 아.
ว้าว ทะเล
유만 오빠!
응?
หืม โอ้โห
와.
뭐 야,
โอ้สวยๆกันทั้งนั้นเลยสวยน่ารักทุกคนเลย
관심 없는 척 하 더니 엄 청 보네. 어떤 수영복이 너 스타일인데?
โอ้โห ชุดว่ายน้ำแบบไหนที่เป็นสเปค
나 는
เออ เลือกยากจังเลย โอ้โห แล้วมาอยู่ต่อหน้าทุกคนแบบนี้ ผมไม่สามารถไปทางไหนได้เลยนะฮะ เอ่อ จริงๆ ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องตัวเกมเนี่ย คือผมไปทางมินจองแล้วนะตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเลือกใครไปคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วแบบคนอื่นหัวใจจะร่วงหรือเปล่านะ อืม เอางี้ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมขอเล่าเป็นข้อๆในแต่ละคนไปเลยแล้วกัน อย่างน้องซึงอีเนี่ย น้องซึงอีอ่ะ ผมให้เป็นน้องสาวจริงๆนะ ของน้องซึงอีอ่ะ เออ เพราะว่าน้องยังแบบเพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบยัง innocent แบบเหมาะที่จะเป็นน้องสาวจริงๆ น้องซึงอีนะ ส่วนของมินจองเนี่ย คือเป็นไอดอลสาวที่เราชื่นชอบนะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีแต่ความสัมพันธ์ มีแต่ความรู้สึกดีๆนะ เออ เพราะว่าเราเขาให้เราไปเป็นผู้จัดการด้วยเนาะ พาไปซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปซ้อมเป็นผู้จัดการซ้อมร้องเพลง โอเค ส่วนมันซุก มันซุกก็คืออยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะ แล้วมันซุกก็ ก็เทใจมาทางเรานะ เออ เรา เราก็แบบ ก็ไม่ได้แบบปฏิเสธนะมันซุกอะเอาจริงๆอะเออจริงๆมินจองกับมันซุกอะผมไม่ได้ปฏิเสธเลยนะ เออคือคือดีทั้งคู่เลย ส่วนของคุณแกรนเนี่ยของคุณแกรนอาจจะแบบ สำหรับส่วนตัวผมอาจจะไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่เพราะว่า เขาอาจจะดูแบบเป็น working woman ไงแล้วก็แบบดูโตดูอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่ส่วนน้องอึนบี น้องอึนบีจริงๆก็น่ารักนะครับแต่ว่า ด้วยความที่อึนบีเป็นน้องสาวของมันซุกด้วยนี่แหละ เออ แล้วถ้าเทียบกับกับการวางตัว ของน้องอึนบีกับมันซุกอะผมชอบการวางตัวของมันซุกมากกว่าเพราะว่าน้องอึนบีก็ดูจะแบบ เออชัดเจนแบบโหแบบ มากลับมาเพื่อแต่งงานเลยดูลุกแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย เออจนมาถึงตอนเนี้ยเนื้อเรื่องหลักๆอะคือของผมอะบินจองกับมันซุกและสองคนนี้จริงๆ เออ ถ้าบอกชุดว่ายน้ำอันไหน ผมเลือกมินจองมันซุกก็น่าจะเสียใจผมเลือกมันซุกมินจองก็น่าจะเสียใจครับถ้าสองคนเนี้ย อืม สุดท้ายยังไงก็ต้องเลือกใช่ไหม โอเค ผมขอเลือก มินจองครับ
난 민정님.
อืม ของคนอื่นน่าจะร่วงหมดใช่ไหมเฮ้ยไม่ร่วงเพิ่มแค่คนเดียว
화 보 찍을 때만 입다가 이렇게 간만에 입으니까 어색 하 다.
อ่า
그때 그 거 진짜 레전 드였는 데.
การถ่ายแบบตอนนั้นเป็นตำนานจริงๆใช่
그거 봤어 요? 그거랑 이 수영복 중에 뭐가 더 예뻐요? 매니저 들이 원래 그런 거 정해준다던데.
ชุดตอนนั้นกับตอนนี้เหรอ
그때나 지 금이 나 똑 같이 예뻐 요.
อืมพูดตรงๆนะตอนนั้นเธอก็ดูดีพอๆกับตอนนี้เลย
음.
อืมเขินเขิน เอ้ยน่ารัก
저 워낙 피부가 약해 서
ฉันผิวค่อนข้างบอบบางนะ
꼼꼼히 발라 줄래요?
เธอช่วยทากันแดดให้ทั่วๆได้ไหมได้สิ
네.
อ่าปืด ชโลมไป
간지러워.
จักรจี้
네?
아, 워낙 간지러움을 많이 타서.
<laughs> อ่าเซนซิทีฟสินะ
다시 발라주세요.
ได้ครับ
아, 네.
โอเค ทาให้มาดีๆอายุมัน
아, 잠깐만.
<laughs>
아이, 그냥
เอ้ย
손 안 닿 는 곳만 발라줄래요?
เอ่อบริเวณที่เอื้อมไม่ถึงอย่างนั้นเหรอ มันคงจะเป็นข้างหลังสินะ ได้สิ เอ๊เล่นบอลกัน โอ้ผมนึกว่าจะเสีย ผมนึกว่าใจคนอื่นจะแบบล่วงนั้นเนี่ยพอเลือกใครคนใดคนหนึ่งอะ แต่อย่างที่ผมบอกมันต้องชัดเจนแล้วล่ะตอนเนี้ย อืม จริงๆผมก็อยากไปเวมันซุกอยู่บ้างเหมือนกันนะ เออ อยากรู้ว่าในเส้นทางของมันซุกมันจะเป็นยังไงอะแต่ว่า ตอนนี้ขอขอเลือกมินจองครับ ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงๆ ตอนนี้ก็น่าจะ ถ้ามาตามเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย น่าจะเลือกมินจองจริงๆ อืม เย้โอ้เที่ยวเล่นกันจนจนดึกเลยครับ อ่า ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆครับ อย่างน้อยทุกคนไม่ทะเลาะกันก็โอเคแล้วครับ เออ ดูจะชอบ <laughs> เย้ กลับมาแล้วครับ เหนื่อยไหมทุกคน
아, 어깨야.
อ๋อ ไหล่ของฉัน
목이 왜 이렇게 아프지?
ทำไมคอของฉันแข็งแบบนี้นะ
코를 엄청나 게 고시던데.
อ่ะมาเตอร์กนเสียงดัง
뭐? 내가? 코를 골었다고?
อ่ะ น้องซึงอีเข้าสังคมแล้วนะตอนนี้
저 먼저 화장실 좀 쓸게요.
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ่ามาดูกันสิ
자, 어디 보 자. 샤워볼 이 여기 있구나.
อืม อาบน้ำก่อน
자,
อาบน้ำก่อน อาบน้ำล้างตัว
자.
เออเออมินจอง
어?
뭐야, 무슨 일이야?
뭐, 왜, 왜?
왜, 왜?
ทำไมไม่เคาะประตูก่อนเล่า <laughs> โอ้โหเราเห็นกันหมดเลย เออเออดูอะไรกันอยู่เหรอทุกคนตอนนี้
음.
โอ้โห มันซุกเมมด้วย ใช่ใช่โอ้ขอบคุณครับคุณแกน
아, 죽고 싶다.
เอออยากหายตัว อยากหายตัวไปซะจริงๆ
다들 자겠지?
<laughs> ทุกคนคงหลับกันหมดแล้วสินะ โอ้ ไม่หลับอ่ะอันเนี้ย
오 빠 먹으라고 준비했어.
เดี๋ยว โอ้โห
어?
damage นี้
나는
ชุด maid น้อง maid ทั้งห้า โอ้โห น่ารักทุกคนเลย โอ้โห จริง โอ้ โอ้ my god โอ้ ก็ต้องมินจองแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องมินจองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดูชุดก่อน นี่ดูชุดคุณแกลนเป็นไง ยังแบบเบิ่มเบิ่มคือลือเหมือนเดิมนะฮะ น้องซึอีน่ารักดูดีมีหูด้วย ของมินจองก็เป็นอ่าคุณ maid สาวเนาะ เออ ของอึนบีก็น่ารักครับ ของมันซุกนี่ เออ โอ้โห มัน อ่า ชุด maid อะครับ แล้วผม ผมเป็นผู้ชาย ผมเออตายตายตายไป มินจอง
이거 고르 실 줄 알았어요.
มินจองครับ น้องมินจองชอบกินไก
이 따 다 먹고 얘기 좀 할래요?
่ ไก่อร่อยมาก
저 랑도 얘기해야 되는데.
อุ้ย
그럼 먼 저 얘기하셨어야죠.
<laughs>
기다리는 사람 생각은 안 해요?
자기 멋대로 그렇게 채가는 게 어딨어요.
โอ้ยเดี๋ยว
그럼 우유만이 정해. 누구랑 먼저 이야기할 건지.
โอ้โห จะให้ตัดสินใจอีกแล้วเหรอ โอ้ช่วงหลังๆนี่คือแบบให้ตัดสินใจเยอะมากนะ เอาจริงๆ
누구랑 얘기하지?
ฉันควรจะคุยกับใครก่อนดีนะ อ๋อ โอ้โห หลังๆรู้สึกมีแบบมีอะไรให้ต้องเลือกแบบ ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดไปเลยอะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเลือกคุยกับใครสักคน คนอื่นจะทะเลาะกันไหมอะ อืม แต่ผมว่าผมว่าถ้าถ้าในความสัมพันธ์ของเรากับมินจองอะผมว่าเราควร เราควรคีปความรู้สึกของมินจองไว้ก่อนนะ ผมว่าผมไปคุยกับมินจองก่อนดีกว่าครับ ผมเลือกมินจองนะ อืม วิหัวใจมินจองเพิ่ม วิเขารอเราอยู่นะเนี่ย โอ้ ห้องของมินจอง ขอดูรูปก่อนแล้วกันครับ นี่
와,
รูปของ member
이때 쇼케이스 진 짜 재밌 었는 데.
showcase นั้นสนุกมากในตอนนั้นน่ะ อืม โอเค ข้างใต้มีอะไรฮะวิอัลบั้ม
와,
ว้าว
역 시
อัลบั้มแรกมีเพลงฮิตเยอะจริงๆเลย
일 집이 명곡이 많 지.
โอเค แล้วก็รูปครับ
어?
โอ้
민정님 어렸을 때 사진이네?
นี่รูปของมินจองตอนเด็กเหรอ
옆에는
แล้วข้างๆเธอ
아빠?
นั่นพ่อของเธอหรือเปล่า น่าจะคุณพ่อแหละครับ โอเค เออจุดที่สี่ โอเค อ๋อ มีรูปตรงนี้ด้วย
와,
ว้าว
밍 밍 레전드 짤.
ภาพตำนานของหมิงหมิง
이걸 소장하고 계셨네.
เธอเก็บไว้ตลอดเลยเหรอเนี่ย โอเค ครบถ้วนเนาะ ห้องของหมิงหมิง ห้องของมินจอง ไปต่อครับ
민정님,
มินจอง
아, 왔어요?
무 슨 노래 듣고 있었 어요?
อืม เธอฟังอะไรอยู่เหรอ
아, 별거 아니에요. 안 오시길래.
저, 근데
คือมินจอง
민정 님, 왜 자꾸 제 눈을 피해요?
ทำไมเธอถึงหลบตาฉันล่ะ
네?
혹시 아까 화 장실 때문에 그래 요?
เป็นเพราะว่าเรื่องในห้องน้ำเมื่อกี้หรือเปล่า
아, 아니에요. 그건 진짜 아닌데. 음, 오빤 나 어떻게 생각해요? 밍밍으로 말고요.
อืม
음,
อืม
우리 처음 만난 날 기억해요? 나 그날 진짜 인생에서 제일 창피했는데.
อืม
이렇게 사람들이 알아봐 주길 바래서 노력하고 있으면서 막상 알아봐주는 사람 있으니까 너무 창피했던 거 있죠. 숨고 싶고. <laughs> 완전 배부른 소리죠. 망돌 주제.
민정님,
คือมินจอง
근데 오빠는 그런 모습 봐도 내 옆에서 항상 나무같이 있어 주고
อ๋อ เขารู้สึกปลอดภัยกับเรามากๆนะเอาจริงๆแล้วอะ
그래서 그 나무 그늘 밑에서 쉬면서 너무 욕심이 생겼나 봐요. <laughs> 오빠랑은 그냥 팬이랑 가수 사이 하기 싫어요.
아, 아니,
คือ
저는
ฉันอะ
말하지 마요. 생각해 봐요.
อืม
나 옷 갈아입을 건데 안 나갈 거예요?
아, 아
เออ
나, 나갈게요.
อ๋อได้ได้เดี๋ยวฉันออกไป
주무세요, 민정님.
ฝันดีนะมินจองอ๋อจบ chapter แต่เพียงเท่านี้โหอย่างนี้แสดงว่าโหมินจองเพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าเกิดเลือกไปทางใครคือน่าจะน่าจะไป way คนนั้นเลยนะเนี่ยเอออันนี้คือแบบมันมันออก way ชัดมากอะแต่แต่ทุกคนคงไม่โกรธใช่ไหมเออโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter ที่ห้านะ อี พี ห้าของเราซึ่งตอนนี้ก็น่าจะชัดแล้วแหละครับว่าผมไปทางมินจองนะเออเอาเป็นว่าเนื้อเรื่อง อี พี ต่อไปน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะตอนจบเออเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูฉากจบในใน อี พี หน้ากันดีกว่านะครับเออขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ